ความคืบหน้ากรณีวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับนายวัชรินทร์วากะมนนท์ครับสปก.กาญจนบุรีนางรจ นางรจนพันธ์ณรงค์อินทร์ครับนิติกรสปก.กาญจนบุรีก็ได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีวัดหลวงตาบัวญาณสัมปันโนนะครับหลังจากที่มีการตรวจสอบพบครับว่าวัดดังกล่าวนั้นมีการบุกรุกที่ดินของสปก.จำนวน เก้าร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ แปดสิบสาม ตารางวาหลังรับแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ไซโยกก็ได้ตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวอย่างละเอียดพบว่าพื้นที่ภายในบริเวณวัดนั้นอยู่ในเขตกำแพงวัดล้อมรอบมีผู้บุกรุกเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งรายก็คือนายอนันต์ทรัพย์สถิตกุลพื้นที่ที่ถูกบุกรุกนะครับก็มีเนื้อที่จำนวน สี่สิบ ไร่ สาม งาน เก้าสิบ ตารางวาโดยผู้บุกรุกก็ให้นางต้อยจูสวัสดิ์เช่าต่อเพื่อปลูกมันสำปะหลังนะครับสปก.จึงได้นำป้ายประกาศจากสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดกาญจนบุรีครับไปติดตั้งเพื่อแสดงให้รู้นะครับว่าที่ดินแปลงดังกล่าวนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของสปก.ก่อนที่จะเข้าแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษต่อผู้กระทำผิดในภายหลังครับโดยพนักงานสอบสวนก็ลงพื้นที่สอบปากคำชาวบ้านรวมทั้งผู้นำท้องถิ่นก็พบนะครับว่ามีบุคคลที่เกี่ยวข้องกับวัดเข้ามาบุกรุกในที่นั้นเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแปลงโดยผู้บุกรุกก็คือนายอนันต์ทรัพย์สถิตกุลที่ให้เช่าปลูกมันสำปะหลังนั่นเองนะครับการให้เช่าก็จึงถือว่านายอนันต์นั้นเป็นกลุ่มนายทุนครับสำหรับการดำเนินการตรวจสอบที่ดินผิดระเบียบของสปก.นะครับในอนาคตนั้นสปก.กาญจนบุรีก็จะมีการประสานงานกับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ครับเพื่อดำเนินคดีต่อผู้บุกรุกแล้วก็ถือครองเอกสารประเภทสคหนึ่งนสสามหรือโฉนดที่ที่ออกโดยมิชอบด้วยกฎหมายต่อนายทุนนะครับผู้มีอิทธิพลในเขตปฏิรูปจังหวัดกาญจนบุรีครับเนื่องจากได้มีการประกาศของกฎกระทรวงนะครับว่าด้วยการกำหนดคดีพิเศษเพิ่มเติมกฎหมายว่าด้วยการสอบสวนคดีพิเศษฉบับที่สามพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพิ่มเติมวงเล็บ สิบเก้า นะครับคดีความผิดตามประมวลกฎหมายที่ดินลงนามโดยพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาครับ